ครับพบกับเกม Minecraft กันนะครับเดี๋ยวหน้าจอสั่นจะเพิ่มมา ก็คือว่าตอนนี้ ผมมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ไม่รู้โอ้โหใครสร้างวะ โคตรใหญ่เลยนะครับ ก็ดีนะที่นี้ผมใส่หูฟังก็เลยก็ไม่ได้ยินเสียงเกมนะ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ของชาวต่างชาติเขากัน หรือคนไทยมั้งไม่รู้ยังไม่เคยเห็นคนไทยก็เจ็บเลย เราดูแป๊บนึงหาก่อน player ไม่กี่คน ตอนนี้คนก็มีกันเยอะอยู่นะ สังเกตนะครับว่า safeandgta เปลี่ยน skin กันแล้ว safeandgta เปลี่ยน skin กันแล้วนะครับ เป็น assassin สีฟ้าเฮ้ยเสียงใครเดินเฮ้ย ทุกคนเห็นไหมครับเมื่อกี้ มันเหมือนใครถือจอบบินได้วะเฮ้ย รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้เขาจะแบบให้เราเล่นนะ อะไร โอ้ได้ดีเว้ย โอ้เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็น player นั่นไงครับ เห็นแล้วครับหนึ่งคนนะฮะสวัสดีครับ เอาคุณอะไร เดี๋ยวคิดดูก่อน อีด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 ี คุณไม่ได้รับอนุญาตทำเช่นนั้น อยากซื้อ คือเขาเซิร์ฟนี้เขาจะมีให้ซื้อนะ นี่กล่องอะไรอ่ะ ช่างมันนะ แต่คือเราต้องไปหาที่สร้างบ้านก่อน ออกจากเมืองนี้ก่อนได้ไหมเฮ้ยคุณครับสวัสดีครับ คุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอะไรไม่ดู เอ้ยจุดวาร์ปตัดไม้ก่อนวับ อุ้ยวาร์ปไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นคนโพส ว้าวจุดสร้างบ้านนะครับซึ่งผมมีเซิร์ฟเล่นแล้วนะครับช่วงนี้ก็คือการ ID แท้นะคะ ID ปลอมมา ว้าวจุดสร้างบ้านนะเราก็จะไปหาที่ตัดไม้ก่อน เราไม่มีแต่อะไรตัดไม้ แล้วเราก็จะเอาไม้ไปขายได้หรือเปล่าวะอ่านรู้สึกว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก บ้านใครวะเต็มเลยตอนนี้ player ก็เยอะนะ คนเล่นเยอะ ผมว่าตอนนี้อัดตอนคืนนะไม่ได้อัดตอนเช้าเพราะ อาจจะได้ยินเสียงตึ๊ดๆอะไรช่างมันนะคุณไม่ต้องสนใจแต่ถ้าคุณฟังในคอมคุณสามารถ เล่นนู่นเล่นนี่ได้แต่เราจะไปตัดไม้ก่อนเฮ้ อุ้ย เอาหลุดเลย เข้าสู่ระบบ ถูกตัด แล้วเซิร์ฟเวอร์ รู้สึกอ้าวคนเต็มบันไหล ถ้าเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ได้ โอ้ย map ไม่โหลดโอ้ เซิร์ฟเวอร์นี้มันก็มีปัญหาโดนดึงอ่ะ คือไม่รู้มันเป็นไร คือมันเป็นไรก็ไม่รู้ เหตุผลที่เป็นอะไรก็ไม่รู้นะก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครมาแว่นแถวนี้วะ แล้วก็เปิดอันนี้ดูฮะ ว่าเขาต้องพิมพ์ไงอ่ะ E R เฮ้ยภาษาไทยนี่หว่า R E G I ใครมาเว้นอะไรแถวนี้วะ แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็วรรค1 2 3 4 5 6 7 8 9กด enter ไป แค่นี้คุณอาจจะไม่ถูกดึงหรือว่าอาจจะถูก หรือไม่ก็อาจถูกดึงนะ เอ๊ะเอาถูกดึงครับโอเคนะคะเซิร์ฟนี้เราจะไม่ ทันเว้ยเข้าเซิร์ฟทันเว้ย เยสเรามาถูกดึงอีกแล้ว ทำไมวะ พอดีเล่นได้เอา ทำไมต้องถูกดึงถูกดึงทำไม แก โอ้ ไม่ได้เราต้องกดใหม่ R E โอ้ยเราต้องมาดูของเด็กคนนั้นน้องคนนั้นเขาอีกแล้วนะครับ นะครับ แล้วเซ็งเลย R E แล้วก็ G I S T E R ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9พับนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถไม่ถูกดึงหรือว่าอาจถูกดึงก็ได้ โดนดึงบ่อยๆ เฮ้ยไม่อยากถูกดึงพิมพ์ก่อนนะพิมพ์ก่อนเข้าเล่นนะจ๊ะพิมพ์ อ๋อเราต้องพิมพ์ P A S S W O R D แล้วตัว question mark อะไรนั่นอะไรสองตัวอยู่ข้างบนวะ หาตัวคีย์บอร์ดไม่เจอ เดี๋ยวยกคีย์บอร์ดดูก่อน ยกคีย์บอร์ดดูก่อนมันหายากจัง ตัว question mark อะไรนั่นนะ มันอยู่ไหนวะ หรือว่ามันเป็น ลอง question mark อยู่ไหนวะ แสบ เชี่ยมากเชี่ยมาก โอเคกดไปโอเคเรา อาจจะไม่ถูกดึงไม่ถูกดึง เรื่องของอ่ะ เราขอตัดคลิปไปชั่วคราว